สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ
สวัสดีค่ะทุกคน กับ บ้านไร่ตุรกี
ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บผักเก็บหญ้าในสวนนะคะ มาทำอาหารกินเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า เราจะเก็บผักอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
บีบ บีบ
นะ
เอาวิดีโอวัน เอาแม่ แม่จะขึ้นเอง
เขาเรียกว่าแม้จะลงเองไม่แม้ไม่ใช่ โอ้โอตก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 
มาใหม่ เอากล้องมา
ไม่ต้องใส่ไว้ในนี้
ตกไปไหนลูกตรงตก
อ่ะ
แม่
อ่าเจอแล้ว เจอแล้วค่ะทุกคน หอมป่านะคะ เดี๋ยวเราจะขุดเลย นี่ค่ะทุกคน หอมป่านะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเก็บนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ
แม่อยากถ่ายรูปทำไมถ่ายรูปทำไมเนี่ย
อุ๊ย แมท ไส้เดือน
ไม่เป็นไร
ไส้เดือนแมท อ่า ไส้เดือน น่ารักไหมลูก
น่ารัก โชยัน
น่ารักครับสิลูก
น่ารักครับ อะ
<laughs>
ไปไหน
ปาปาไปเก็บต่อปะ
เก็บโชยันอีก มาเจอ
นี่นี่อันนี้โอเค นี่แล้วลูก
โชยัน
นี่
ไปไหน
เอามีดแซะเข้าไปข้างใต้ ลึกๆหน่อย แล้วก็งัด เนี่ย อย่าให้โดนหัวมัน อย่างเงี้ย นี่ แบบนี้เลย ไหนลองทำดิ
ขอโชว์ยาหน่อย
อืม ไม่ ยังไม่มีหรอก
อืม ไปไหน โอ้ไปไหน
อืมนี่ค่ะ
ไปไหน
โยคันขุดได้ด้วย ไปเดี๋ยวไปขุดตรงนู้นต่อ
หาโชว์
ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือกระเทียมป่านะคะ อันนี้ Orman sarımsak นี่นี่มันจะไม่เหมือนกัน
นี่ เจออะไร
จักรจันทร์ คาบจักรจันทร์แมทดูแมท
บีเหรอ
ไม่ใช่บีลูกจักรจันทร์ไหนพูดสิ
Ağustos böceği.
จักรจันทร์
ก็จัง
เออจักรจันทร์ อ่าเดี๋ยวมาขุด
ใช่ไหม ใช่ไหม
อ่ะอ่ะ ขุดอย่างนี้เหมือนเดิมขุดเหมือนเดิมขุดลึกๆนี่
โอ้
นี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นไหม ได้แหละ ลึกๆเลยขุดลึกๆจะได้ไม่ตัด
ทำอะไรวะ โอ้ดื้อๆบ๊ายบาย
แม่จับมือมามีแล้ว
May baksana çok güzel manzara.
น่าสงสารจังเลยลูก
ไม่น่าสงสาร เออน้ำตก
<laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็เมื่อวานฝนตกหนักมากนะคะ น้ำจากเขาก็จะไหลมาตามนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะคะที่ ที่ของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นนะคะไปเก็บ ผักป่าค่ะไปเลยค่ะทุกคนคะเจอแล้วค่ะ อันนี้ก็คือต้นแครอทป่า เป็นหญ้าตุรกีเรียกว่า คาสอายา นี่นะคะ แฉะไปหมดเลยฝนเพิ่งตก นี่นะคะ เหมือน <laughs> มีคนเขามาเก็บ แล้ว ดูสิมีคนมาตัดใบเอาไปแล้ว <laughs> นี่ค่ะทุกคน แครอทป่า ใบมีกลิ่นเฉพาะหอมมากๆเลยค่ะทำ Börek อร่อยมากใส่ชีสนะคะเดี๋ยวตก
อันนี้อันนี้ ดูดู
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาล้างผักกันนะคะ ล้างเอาดิน เอาดินออกนะคะ ก่อนที่เราจะไปล้างที่บ้านอีกรอบนะคะ เอาลงไปทาง
มันเป็นสกปรก
เอาคันถุงนี้ อะไรใส่มาในนี้นักหนาเนี่ย <laughs> หิวยัง หิวยังลูก
ยังแล้ว
ค่ะทุกคนเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เฟิร์นก็จะมาทำเป็น Börek ไส้ไส้ผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะใส่ชีสข้างในเป็นไส้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะส่วนผสมของแป้งนะคะ ก็มีแค่แป้งน้ำแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องนวดนะคะ เนี่ยนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วเราก็เราจะแรปเอาไว้นะคะ แรปแบบไม่ให้อากาศเข้านะคะ ทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมไส้กันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักนะคะที่เฟิร์นล้างเอามาทำความสะอาดแบบล้างสี่ห้าน้ำเฟิร์นก็จะเอามาหั่นเป็นฝอยๆเลยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะผัก เดี๋ยวเราไปใส่ชีสกันเลยค่ะ ค่ะผักนะคะ เราก็จะเอาเกลือนะคะ เกลือโรย เสร็จแล้วเราก็ขยำนะคะ จะเห็นว่ามันยุบลงค่ะ พอมันยุบนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ชีสลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีสชีสคาชาหรือว่า มอสซาเรลล่าก็ได้นะคะ แล้วก็มี อันนี้ตุรกีเรียกว่า lor peynir นะคะ จะเห็น lor peynir ทุกที่ใน Börek ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Börek poğaça ขนมปัง ภาษาอังกฤษก็คล้ายๆ cottage cheese นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ ใส่ไปเลย ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแป้งต่อเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้แป้งเราก็ได้พอดีนะคะ หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งกันนะคะ เฟิร์นแบ่งได้ ยี่สิบเอ็ด ก้อนนะคะ เอาอันนี้คือเนยนะคะ เนย ก็จะเอาเนยมาแผ่ แบบนี้นะคะ เอาเอง ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซ้อนทับไปเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็หมักได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาแผ่แป้งทีละแผ่นเลยค่ะ ทำทีละแผ่นเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็พับไปแบบนี้ ขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผักใส่เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ Börek แบบนี้นะคะ จะเอาวาง อย่างนี้นะคะ วางไว้บนนี้ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอาเข้าเตา สองร้อย องศานะคะ ค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็เฟิร์นเอามาทอดนะคะ เพราะว่าเตาเต็มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะไม่ทันใจน้องหิวมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแบบอบจะเป็นแบบจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ เด็กๆก็เริ่มกินอันนี้แล้วนะคะ
เอาเอาเอาอันนี้
อันเดียวก่อน อ่ะ กินเลยลูก เดี๋ยวมีมากินใหญ่เลยอ่ะ ไหนลองชิมอันนี้ดิ อุ้ยแต่อันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ กินในนี้ให้หมดก่อน <laughs> กินในจานตัวเองให้หมดก่อนลูก นี่
นี่
อุ้ยกรอบมากเลย
ดู ดู
อุ๊ย
ร้อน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 
ดูมามีดู
กรอบนอกนุ่มใน
ดูมามี
ครับ อือหือ แม่ชอบกินผักไหมลูก หืมน้องชอบกินผักไหมครับ
อืม
แม่จะกินกี่อันลูก สิบอันเลย
อืม
อื
อืม จะเล่นเกมได้มาอยากกิน
ม
หมด
ลูกชอบแบบทอดหรือแบบ อบมากกว่ากัน
ให้กินก่อน
<laughs> กินคน หมามีว่าอย่างอบอร่อยอ่ะ ดูสิ เปลือกบาง น่ากิน
อืม งามเลย
อืม ว่าไงลูก เก่งมาก เก่งมากน้องกินเอง เก่งมากเลยลูก <laughs>
ชอบ
ให้แม่
อ่ะบุนุเย่เอาสมันอืมบุนุมุช
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะ
อืม
พี่โอคายอิ่มแล้ว
มันยังไม่อิ่ม มันยังไม่อิ่ม
อืม กินเลย
แม่อยากทำโรบอทฮะ ร้อนมาก
ร้อนร้อนวางก่อน
นี่ไงเอาออกได้แล้ววะ
แบบนี้กับแบบนี้น้องชอบอันไหน ชอบสองอันเลย อันนี้ก็จะออกนุ่มๆนะคะ นุ่มๆ แป้งกรอบๆเหมือนโรตี อันนี้ก็จะ ก็ข้างในก็จะนุ่ม แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นเปลือก เป็นเปลือกแบบ กรอบๆนะคะ
อร่อย มาก มานะ
อืม
มาชอบ
ไม่ชอบอ่ะลูก
อือฮึ
ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็ขอให้กด
ไลค์
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
กด subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ
เอียน
บ้านไร่ตุรกี
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
บ๊ายบาย